อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในรายเกมเศรษฐีก็มีอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ตัวละครใหม่นะครับ ชื่ออ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกัน ชื่อตัวละครว่าโคนี่การูด้าโอ้โหชื่อเรียกยากนะนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ เหมือนตัวละครบราวน์เลย ก็คือมีแบบธรรมดาแล้วก็แบบที่ถูกปลุกนะครับ ซึ่งมาดูความสามารถ ซึ่งความสามารถเหมือนกันแต่ต่างตรงที่คือแบบที่ถูกปลุกเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่านะครับ อ่ะมาดูความสามารถ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่เดียวกับฉันนะครับ ก็จะมีโอกาสที่ย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยังแลนด์มาร์คแพงที่สุดนะครับ ถ้าอุปกรณ์เขียนแบบแสดงผลเนี่ยค่าผ่านทางจะเพิ่มเป็นคูณสองนะครับ โหดดูนะ คือแบบเอาไว้ดักสำหรับคนที่ใช้จี้แปลนฟ้าแปลนปลอมอะนะครับ อันเนี้ยแบบธรรมดามันโอกาสออกมันยี่สิบนะครับ ส่วน skill นะครับ เป็น skill ใหม่เลยนะที่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ เมื่อตกยังแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอกาสเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะบังคับฝ่ายตรงข้ามไปยังแลนด์มาร์คของฉันนะครับโหโหดนะ โหดจริงๆ ความสามารถ อ่ะ มาดูแบบที่ถูกปลุก แบบที่ถูกปลุกนี่ถ้าเป็นจี้ติดตัวนะครับ โอกาสออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือย้ายไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุด แล้วก็ค่าผ่านทางคูณสองด้วยนะ ถ้าแปลนปลอมเขาออกอะนะครับ ส่วน skill นะครับก็คือโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังตาที่สามจะเพิ่มเป็น สามสิบห้า นะครับ คุมเต่า เก้าสิบห้า นี่สูงอยู่นะ วิธีหาทำไงครับ วิธีหาก็ เดี๋ยวดูวิธีหาก่อนวิธีหานะครับก็คือต้องสะสมอัลบั้มนะครับ นี่ครับตามนี้เลยก็จะมีข้าวห่อน้ำผลไม้และซุปผลไม้นะครับ ส่วนโคนี่ลากูด้าเนี่ย เอส แบบธรรมดาเนี่ยมันจะได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ แต่ผมสงสัยอยู่อย่างคือเหมือน จี เอ็ม มันไม่ reset การเชิญเพื่อนนะ เพราะผมลองเชิญครบ สามสิบ คนแล้วมันไม่ได้เลยครับ ผมไปดูในกล่องจดหมายมา อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่ามันเข้ากล่องจดหมายไหม เพราะว่าผมเชิญครบ สามสิบ คนแล้วอะ เนี่ยครับไม่มีก็คือ จี เอ็ม มันไม่ได้รีเซ็ตเชิญเพื่อนไงมันก็ไม่ได้อะนะครับ หรือก็คือวัตถุดิบพวกนี้จะหาได้จากเปิดแพ็คพิเศษ นี่ตามนี้ครับใครมีเพชรเยอะก็ลองลองลองทุ่งซื้อได้อะ เนี่ยตามเนี้ย นะครับก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งคือ ต้องเอาการ์ดวัตถุดิบจากแพ็คพิเศษเนี่ยมารวมนะครับนี่ครับก็ดูตามแผนภาพนะครับ ก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันมันจะสุ่มหนึ่งในสิบซึ่งหนึ่งในสิบเนี่ยมีโอกาสได้โคนี่ที่ถูกปลุกด้วยนะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยอีกเก้าตัวเนี่ยจะเป็นตัวละครสุดฮิตนะครับก็ลองไปดูกันแล้วกันเนาะ อ่ะก็อีเวนต์ก็มีเท่านี้แหละสำหรับรายเกมเศรษฐีในวันนี้ก็วันนี้ผมรีวิวสั้นๆเนาะเพราะว่าวันนี้ผมมา ข้างพอดีมีธุระข้างนอกไงก็เลยมาถ่าย ที่ร้านเกมนะก็เลยมาอัพนะครับไม่ไม่ได้ถ่ายที่บ้านนะนะครับ อ่ะมีอะไรรีวิวอีก นี่ครับก็เพื่อนๆก็ลองไปเปิดแพ็คพิเศษกันได้นะถ้าเกิด เพื่อนคนไหนมีเพชรเยอะนะครับลองไปสุ่มกันได้ แล้วก็อันนี้นะครับวัตถุดิบพวกนี้สามารถเอามาแลกพวกอันนี้ได้นะเนี่ยอย่างถ้าได้กล่องอัญมณีประกายผลึกก็ลองไปเปิดกันได้นะครับ สำหรับผมผมคงไม่เปิดอยู่แล้วแพ็คพิเศษอ่ะผมกลัวยังไงเปิดไปมันก็ไม่ได้อ่ะนะครับ อ่ะวันนี้ก็รีวิวอีเวนต์ใหม่ไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ